เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนครับสวนทุเรียนวิลล่าเชียงรายยินดีต้อนรับครับ สิ่งที่เป็นเรื่องน่ากังวลในช่วงของอากาศหนาวๆนะครับ อากาศแห้งๆนะครับ ฤดูกาลที่อุณหภูมิลดเหลือเลขตัวเดียวหรือเลขสองตัวนะครับ ที่ไม่ไม่ไม่เกินเลขยี่สิบเนี่ยสิบกว่าอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเป็นเรื่องราวที่ส่งผลเสียกับต้นทุเรียนของเรามากๆนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ ผมเชื่อว่าผู้ที่กำลังลงลงต้นทุเรียนนะครับ ในปีแรกนะจะเริ่มกังวลในเรื่องของใบทุเรียนเหลืองนะครับ ใบทุเรียนเป็นโรค ใบทุเรียนเป็นแมลง และที่สำคัญก็คือใบทุเรียนร่วงหล่นนะครับ คนที่กำลังหาคำตอบนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ใบทุเรียนยังคงสภาพดีเขียวสวยงามนะครับ ให้เหมือนในช่วงของตอนหน้าฝนเนี่ย ผมพูดไปหลายคลิปแล้วเนาะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ในต้นทุเรียนเล็ก ผมตอบเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ในต้นทุเรียนเล็กนะครับ เพราะว่าอย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนว่าต้นทุเรียนเนี่ยเขาไม่ได้ชอบสภาพอากาศที่เย็นจัดหรือหนาวนะครับ เขาชอบสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิตั้งแต่ ยี่สิบ อ่า ถ้าเป็นหลักการทั่วไปก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาขึ้นไปนะครับ แต่พื้นที่โซนภาคเหนือนะครับ ภาคอีสานเนาะ เรามีโอกาสที่อุณหภูมิจะเป็นเลขตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอย่างเชียงรายตอนนี้สองรอบแล้วครับ ที่เลขอุณหภูมิลงเหลือเลขตัวเดียวนะครับ รอบแรกก็คือต้นเดือนธันวานะครับ มารอบนี้ก็อีกอีกหนึ่งสัปดาห์ของเดือนมกราต่ำสุดก็แปดองศานะครับ แล้วก็ที่เป็นโจทย์หลักหนักใจของเราอีกอันนึงก็คือในเรื่องของน้ำค้างนะครับ หรือหมอกนั่นเองนะครับ ลงหนาจัดมากนะจะถามว่าจะมีวิธีแนวทางแก้ไขหรือวิธีการทำให้มันมันดีที่สุดยังไงนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับพี่ๆเพื่อนๆครับ อย่างแรกครับ พี่ๆเพื่อนๆต้องรักษาสภาพใบให้ดีที่สุดนะครับ คือหนึ่งให้ร่วงน้อยที่สุด สองให้มีการแตกใบ อย่างสม่ำเสมอนะคำว่าสม่ำเสมอก็หมายถึงว่าใบทุเรียนเนี่ยจะแตก ใบอยู่ในช่วงระยะเวลา หนึ่งเดือนครึ่งถึง สาม เดือนนะครับ ในช่วงนี้พี่เพื่อนๆจะต้องมีการทำใบนะครับ ให้เป็นไปตามรอบใบนะครับ อย่างไวที่สุดก็คือเดือนครึ่ง อย่างช้าที่สุดไม่เกิน สาม เดือนจะต้องมี หนึ่ง รอบใบนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของพี่เพื่อนๆ อ่าอยู่รอดปลอดภัยในช่วงของฤดูหนาวนะครับ และที่สำคัญก็คือพยายามให้ปลอดโรคและแมลงนะครับ ถ้าเรายังปล่อยให้โรคและแมลงรุมเร้าในช่วงนี้อีกนะครับ ก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหามากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของใบร่วงใบหล่นนะครับ ก่อนระยะเวลานะครับ แต่ถามว่าถ้าทุเรียนปลูกใหม่ เริ่มต้นปลูกใหม่ อันนี้เจอแน่นอนครับ เจอปัญหานี้แน่นอนนะ แต่จะมากจะน้อยอยู่ที่เราจัดการและทำความเข้าใจกับ ต้นทุเรียนของเรานะครับ ถ้าเรา เราไม่เข้าใจเราไม่ศึกษาเนี่ย แล้วตามกระบวนการของ คนอื่นๆไปนะครับ ในบางพื้นที่อย่างเชียงรายอย่างเงี้ยครับ บางพื้นที่ก็อุณหภูมิสิบกว่า บางพื้นที่ก็เลขตัวเดียวนะครับ บางพื้นที่ก็ ความชื้นสูงอะไรเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจในพื้นที่ของตัวเราเองด้วยนะครับ ว่า สภาพอากาศเป็นยังไง อุณหภูมิเป็นยังไง ความร้อน ความชื้นเป็นยังไงนะครับ มันจะส่งผลทำให้เราจัดการต้นทุเรียนของเราได้ แล้วก็อยู่ในภาวะที่เราพึงพอใจนะครับ เอ่อ เรื่องของการแตกใบนะครับ พี่เพื่อนๆจะต้องต้องเข้าใจก่อนว่า หลังจากที่เขาแตกใบมาแล้วเนี่ย ในช่วงของของ หน้าหนาวเนี่ย เขาจะใบจะไม่ขนาดใหญ่โตเท่ากับในช่วงของ เอ่อ ฤดูฝนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการส่งเสริมเรื่องไนโตรเจนเนี่ยมันน้อยกว่าช่วงฤดูฝนนะ ถึงแม้เราจะเติมไนโตรเจนมากนะครับ ระมัดระวังนะครับ เติมไนโตรเจนมากจะได้ อ่า ยอดหรือกิ่งที่ ยืดยาวนะครับ แต่ขนาดก็ไม่ได้นะครับ ขนาดใบที่เราต้องการก็ไม่ได้นะครับ ระวังในเรื่องของ อ่า ปัญหาเรื่องแมลงนะครับ แมลงช่วงหน้าหนาว ก็โหดร้ายเหลือเกินนะครับ กินกันจนโอ้โห สนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ เราคนดูแลก็ ต้องระมัดระวังและต้องอาศัยในการป้องกันนะครับ และอีกปัญหาหนึ่งนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคเหนือนะครับ นั่นก็คือ สภาพอากาศที่ เอ่อ น่ากลัวนะครับ ต่อเนื่องกัน สอง ฤดู นั่นก็คือฤดูหนาวและเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ถามว่าหนาวกับร้อนเนี่ยเราจะเลือกอันไหนนะครับ ถ้าเป็นผมผมอยากเลือกฤดูร้อนมากกว่านะครับ เพราะฤดูหนาวเนี่ยโหดที่สุดกับต้นทุเรียนนะครับ แต่ฤดูร้อนเนี่ยอย่างน้อยถ้าเรามีแหล่งน้ำเราก็ช่วยต้นทุเรียนของเราได้นะครับ เพราะเพราะความชื้นในอากาศค่อนข้างจะดีกว่าช่วงฤดูหนาวเนาะ สรุปนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการดูแลต้นทุเรียนเล็ก นะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ หนึ่งก็คือการเติมธาตุอาหารต่างๆนะครับ ให้เหมาะสมให้เพียงพอนะ สอง การดูแลการจัดการเรื่องของระบบใบนะครับ ระบบการแตกยอดให้ดีนะครับ และก็สามครับ ดูแลในเรื่องของการให้น้ำ ให้เพียงพอนะครับ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ วิธีสังเกตก็คือสังเกตจากใบทุเรียนของเรานั่นเองนะครับ ถ้ามี มีความสดชื่นนะครับ ไม่ต้องไปดูสีให้มากนะครับ ดูความสดชื่นนะครับ มีการสังเคราะห์แสง มีการ ใช้พลังงานเงี้ยก็ถือว่าผ่านแล้ว และเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของ สภาพอากาศในแต่ละช่วงนะครับ พี่ๆเพื่อนต้องดูสภาพอากาศด้วยว่าช่วงนี้ สภาพอากาศเป็นยังไงนะครับ คือติดตามพยากรณ์อากาศไว้ก็จะดีครับ เพื่อเป็นการรับมือต่อ ต่อผลกระทบกับต้นทุเรียนของเราครับ เกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขครับ